เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้านะครับแบรนด์ MARCOOL นะครับจะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมจะขายราคาถูกๆให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพราะว่าสินค้าล็อตนี้นะครับผมจะล้างสต็อกนะครับผมจะขายราคาถูกๆให้เพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับจะเป็น MARCOOL นะครับผม MARCOOL Optic นะครับรุ่นนะครับผม 4-16 คูณ 44 FFP นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้หลายท่านคงรู้จักกันดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแถมกันก่อนเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมราคานะครับโดนใจแน่นอนนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะมีนะครับผมคู่มือนะครับเอกสารการใช้งานนะครับเป็นของ MARCOOL Optic นะครับผม นี่นะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับของ MARCOOL Optic นะครับนี่นะครับจะผืนใหญ่มากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมหลายท่านนะครับที่เคยใช้จะรู้ดีนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่แถมให้นะครับจะเป็นวงล้อปรับหลานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตัวนี้จะเป็น โลหะนะครับผมจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่ได้เป็น พลาสติกเหมือน อื่นๆทั่วไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับจะแถมนะครับประแจ L ให้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับ set zero นะครับนี่นะครับเอาไว้ขันตรงนี้นะครับแทนไขควงแบนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นก้านปรับซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมตัวนี้สามารถใส่ได้ถอดได้นะครับท่านไหนที่ชอบก็ใส่ไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมจะช่วยปรับซูมนะครับ นี่นะครับ ใครที่ชอบก็ใส่ไปแบบนี้นะครับผมแต่ใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับสำหรับตัวนี้ถอดออกได้นะครับโอเคนะครับผม แล้วก็สำหรับกล้องตัวนี้นะครับแถมท่อลดแสงให้นะครับตัวนี้จะเป็นท่อลดแสงแบบทรงกระบอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆโอเคนะครับ แล้วก็ฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับฝากระดกอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นฝากระดกแบบ pop-up นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเลือกขาจับรางได้นะครับหนึ่งแบบนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะมีนะครับ11มิลนะครับและ20มิลนะครับผมตัวนี้จะเป็น20มิลนะครับเป็นแบรนด์ของ MARCOOL Optic เลยนะครับของแท้แน่นอนนะครับผม นี่นะครับจะมีน็อต spare ให้2ตัวนะครับบางทีน็อตเสียน็อตหายนะครับผมเขามีแถมให้นะครับแล้วก็จะมีนะครับประแจ L แถมให้1ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ขาจับรางนะครับแบบ 20 มิลมองลอดศูนย์เปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบทรงสูงนะครับผม โอเคนะครับ เลือกได้หนึ่งแบบนะครับ หรือ ท่านไหนที่ใช้แบบ 11 มิลนะครับ นี่นะครับ ทางร้านก็มีบริการนะครับผม นี่นะครับ มีให้เลือกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ 30 มิลนะครับผม นี่ มีให้เลือกหนึ่งแบบนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีน็อตสเปรย์ให้ 2 ตัวนะครับประแจ L นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ สกรีนนะครับ MARCOOL Optic เลยนะครับ นี่นะครับผม ขายทั่วไปก็ 450 แล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆไปดูได้เลยนะครับสำหรับขา MARCOOL ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ราคาโดนใจแน่นอนนะครับ ราคาจะบอกท้ายคลิปนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ท่อจะเป็นท่อแบบ 30 มิลนะครับผมมองง่ายสบายตานะครับ จะเป็นท่อใหญ่นะครับ ปรับหลาข้างนะครับ ผมมีวงล้อปรับหลาแถมให้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ จะมี mark บอกตรงนี้นะครับ มาจากโรงงานนะครับ เวลาปรับนะครับ ก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ แน่นมากนะครับสำหรับ MARCOOL Optic นะครับผม เหมือนกันนะครับบนล่างซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับ ก็จะมีการปรับซูมนะครับ แถมให้นะครับนี่นะครับ มันจะปรับง่ายนะครับพี่ๆนะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็ถอดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับจะซูมได้ 4-16 เท่านะครับนี่นะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ผมด้านหลังปรับสายตาได้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จับกระชับมือดีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ฝากระดกแถมให้นะครับเพื่อนๆพี่ครับหน้าเลนส์ 44 มิลนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ กระจกระดับ HD นะครับผมใสแจ๋วอยู่แล้วนะครับสำหรับ MARCOOL Optic นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ดูนะครับ นี่นะครับผมเส้นเล็งจะมิน dot ตรงกลางนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดูนะครับเส้นเล็งคมมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับจะขยายตามซูมแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม นี่นะครับ วันนี้จะมาจัดโปรราคาพิเศษให้นะครับ ตัวนี้จะเส้นเล็งจะฝังในกระจกนะครับ ผมแกะในกระจกนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ มีตัวเลขบอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนราคานะครับผม ปกติราคาจะอยู่ที่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ราคาจะอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ แต่วันนี้ 4,500 บาทเราไม่ขายนะครับผม 4,000 ไม่ขายนะครับผม 3,500 ไม่ขายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอาไปเลยนะครับโละล้างสต็อกนะครับ มีประมาณ 5 ตัวนะครับ โอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขอสิทธิ์คนโอนก่อนนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีอยู่ในโกดัง 5 ตัวนะครับ ตอนนี้ QC เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาไปเพียง 2,790 บาทรวมจัดส่งนะครับผม 2,790 บาทรวมจัดส่งนะครับ สินค้ามีรับประกันนะครับ หากเสียเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมโอเคนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp ID Line @jukppp นะครับผมทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ